น้ำชาใส่
โยมผู้ชายห้ามไปดูนั่งไม่เป็น
ลองค่ะ
ก็ เป็น ไม่ ก็ตามเลย วันนี้วันไหน วันเกิดไหม
ทำบุญเฉยๆค่ะหลวงพ่อ
ทำบุญวันทำบุญนะ
ค่ะ
คุณโยมชื่ออะไรนะ นี่ก็ วาริสา
เหมือนที่
วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 29 เดือนเมษายน 2566 วันนี้คุณโยมภานุวัฒน์ วาริสาร คุณโยมปิยพร วาริสาร เด็กชาย ปัญญวัฒน์ วาริสาร และก็เด็กหญิงปรางขวัญ วาริสาร มาทำบุญเป็นครอบครัวเลย ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุณโยมที่ตั้งจิตตั้งใจมาทำบุญตั้งแต่ว่างเลยวันนี้มาทำบุญขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาคุณโยมภานุวัฒน์ วาริสาร คุณโยมปิยพร วาริสาร เด็กชายปัญญวัฒน์ วาริสาร และก็เด็กหญิงปรางขวัญ วาริสาร ขอมีบารมีแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยบารมี เจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทอง อายุวรรณะสุขะพละพุทธิปาลาธิการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขิปปะเมวะ
เอาเลยครับ เปิดเลยจ้า
สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพี
ติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
สาธุสาธุ คนอำเภอไหน คนอำเภอไหนนะ เมืองเลยครับ